สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูประวัตินักโป๊กเกอร์ที่สามารถสร้างรายได้จากการเล่นโป๊กเกอร์สูงที่สุดติดอันดับหนึ่งของประเทศไทยตอนนี้กันครับ บุคคลคนนั้นก็คือ ปุณณัตถ์ ปุณศรี ปุณณัตถ์เป็นคนที่ชอบเล่นเกมไพ่ที่มักจะต้องใช้ทักษะความคิดตั้งแต่เด็กครับ เขาได้เริ่มเล่นโป๊กเกอร์กับพ่อและเพื่อนตั้งแต่สมัยเรียนมัธยม พอถึงช่วงเข้ามหาวิทยาลัย ปุณณัตถ์ได้เรียนต่อปริญญาตรีที่ประเทศอังกฤษ ณ เมืองบริสตอล ในสาขาวิชาภูมิศาสตร์ ซึ่งในเมืองที่เขาเรียนเนี่ยก็มีคาสิโนที่ถูกกฎหมายอยู่แล้ว เขาก็เลยเข้าไปเล่น โดยเริ่มต้นเล่นในโต๊ะ cash game ในเกมที่เล็กที่สุดก่อนครับ พออยู่ไปได้นานๆ เขาก็เริ่มมีเพื่อนในคาสิโนมากขึ้น และเริ่มใช้เวลาในนั้นเยอะขึ้นเรื่อยๆ จนถึงขั้นเอาหนังสือไปนั่งอ่านในโต๊ะโป๊กเกอร์ขณะรอไพ่กันเลยนะครับ แต่ในปีแรกที่เล่นโป๊กเกอร์ เขาก็ยังทำเงินได้ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ จนใกล้จะจบปีหนึ่งของมหาวิทยาลัย เขาก็เริ่มจับทางได้แล้วครับว่าเขาควรจะเล่นยังไงดี เล่นแบบไหนถึงจะเล่นได้ดีขึ้น เลยมีการจับกลุ่มเพื่อนที่สนิทช่วยกันพัฒนาทักษะโป๊กเกอร์ขึ้นมาครับ ทำให้ช่วงปีสองของมหาวิทยาลัยเขาเนี่ยเริ่มทำกำไรได้มากขึ้น จนช่วงชีวิตหลังจากจบปริญญาตรี เขาได้ย้ายไปเรียนต่อปริญญาโทที่ลอนดอน เขาก็ได้เริ่มเล่นเกมที่ใหญ่ขึ้น buy-in ที่แพงขึ้น เริ่มมีการถูกเพื่อนฝูงชักชวนเข้าไปเล่นใน private game มากขึ้น จนสามารถนำรายได้จากการเล่นโป๊กเกอร์มาใช้ในชีวิตประจำวันได้ แต่เกมหลักๆที่ยังเล่นเนี่ยก็ยังเป็น cash game อยู่ครับ ส่วนทัวร์นาเมนต์เนี่ยเขาก็มีเข้าไปเล่นบ้างนานๆครั้ง ปุณณัตถ์เนี่ยหันมาเล่นทัวร์นาเมนต์จริงๆจังๆก็ในช่วงโควิดระบาดครับ โดยรายการที่ทำให้เขาเริ่มมีชื่อเสียงน่ะเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสอง จากรายการทัวร์นาเมนต์ที่ชื่อว่า จี พี ที Venetian High Roller ที่มีค่าสมัครสูงถึง หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ครับ ปุณณัตถ์ได้อันดับที่หนึ่งจากรายการนี้ และคว้าเงินรางวัลไปที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ครับ แต่แค่นั้นยังไม่พอครับ ผ่านไปอีกวัน เขากลับมาเล่นทัวร์ High Roller หนึ่งหมื่น ดอลลาร์อีก จบทัวร์เขาก็ได้แชมป์ที่หนึ่งไปอีกรายการครับ มันทำให้คนแถวนั้นน่ะเริ่มจับตามองเขาแล้วว่าคนไทยคนเนี้ยมันไม่ธรรมดาแน่นอน ส่วนทัวร์นาเมนต์ที่ปุณณัตถ์สามารถทำเงินได้มากที่สุดเลยนะครับ คือทัวร์ไททันโป๊กเกอร์ที่มี buy-in สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ ในทัวร์นี้ปุณณัตถ์จะต้องเจอกับนักโป๊กเกอร์ที่มีฝีมือสุดโหดประสบการณ์สูงหลายคน เช่นเฟเดอร์โฮ ไอแซค เฮกตัน แมทเทียส ไอเบนเจอร์ และปุณณัตถ์เขาก็สามารถจบได้อันดับที่สามครับ คว้าเงินรางวัลกลับไป สามล้านหนึ่งแสน ดอลลาร์ครับ หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ ล้านกว่าบาทนะครับ ในปี สองพันยี่สิบสอง ปุณณัตถ์ทำเงินไปได้ สี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ทำให้เขาพุ่งไปติดอันดับหนึ่งของ Thailand All Time Money List และในปี สองพันยี่สิบสาม เขาสามารถทำเงินไปได้ แปดล้านสองแสน ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นปีที่ปุณณัตถ์ทำเงินได้เยอะที่สุดครับ และต่อมาในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ ปุณณัตถ์ก็ยังร้อนแรงต่อเนื่องครับ โดยในแค่ สาม เดือนแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ เขาก็คว้าเงินรางวัลไปกว่า สองล้านเจ็ดแสน ดอลลาร์สหรัฐครับ ทำให้เขาขึ้นไปอยู่อันดับหนึ่งของตาราง Global Poker Index สองพันยี่สิบสี่ อยู่ช่วงหนึ่งเลยนะครับ หลังจากนั้นเขาก็ถูกสตีเฟนชิดวิกแซงกลับขึ้นไปครับ โดยในตอนนี้ปุณณัตถ์ทำเงินจาก Live Tournament ไปทั้งหมด สิบห้าล้านสี่แสนดอลลาร์สหรัฐนะครับ หรือถ้าตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็ราวๆ ห้าร้อยหกสิบเอ็ดล้านเจ็ดแสนกว่าบาทเลยนะครับ ขึ้นแท่นนักโป๊กเกอร์ที่ทำเงินที่สูงที่สุดในประเทศไทย และเขาก็ยังติดอันดับที่ เจ็ดสิบสอง ของโลกด้วยนะครับ
และตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมีใครที่จะสามารถหยุดความร้อนแรงของคนนี้ได้หรือไม่นะครับ
นี่ก็เป็นประวัตินักโป๊กเกอร์ชาวไทยที่สามารถทำเงินได้อย่างมากคนหนึ่งเลยนะครับ ที่เราเอามาให้เพื่อนๆได้รู้จักกัน และถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปของเรา ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ